วันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ปริศนานะคะ โค้งสุดท้ายเลขสูตรเพิ่นฟันมาให้แค่สองหางนะคะสำหรับเลขฝันนะคะพระอาจารย์ฝันโค้งสุดท้ายฝันว่าเลขออกข้างล่างจำได้แม่นนะคะสองโตแคนๆนะคะฝันว่าเลขออกจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
พระอาจารย์เขาก็ออกมาจากในบ้าน
บ่ค่ะได้ยินพระอาจารย์ว่าจะ
ไปฉันในบ้าน
บ่ค่ะได้ยินพระอาจารย์ว่าจะมีโค้งสุดท้ายนนทิยาก็เลย เปล่าตั้งกล้องเพราะว่าสายๆมาจะบ่ว่างนะคะพระอาจารย์
โค้งสุดท้ายพอดีมื้อนี้
ค่ะ
อัน ถ้าบ่ผิดเนาะถ้าสูตรหลักสิบบ่ผิดถ้าหกมานี่ จังไดก็ถือคันบ่ถือกะ จักสิว่าจังไดเนาะคันหกมานี่ถือ
ค่ะ
อัน ถ้าบ่มีหกตัวเดียวก็คือจบเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขหลักสิบมันหกตัวเดียว
หกก็ยังเป็นหลักสิบอยู่แม่นบ่ค่ะ
หกตัวเดียวพระอาจารย์ก็เลยว่า ฮะ
หกยังเป็นหลักสิบอยู่
แม่น ยังเป็นหลักสิบคือเก่า เอาหกตัวเดียว แล้วก็ พระอาจารย์สิเว้า สั้นๆเนาะเอาอัน
ค่ะ
มันก็เหลืออยู่แค่อัน3 6 3 6 4เหลืออยู่สองคู่ กันนอกหมู่นั้นก็แล้วแต่ผู้สิมักเด้อเรานอกหมู่นั้นแต่ว่า ที่มัน เน้นๆก็คือ6 3 6 4แค่นี้ล่ะ
หก
มีแค่สองคู่ หมู่ที่เป็น6 2 6 5 6 7ไป6 9ไปก็แล้วแต่ล่ะถ้าผู้ใดเตรียมแล้วถ้าผู้ใดสิมัก6 1ไปก็แล้วแต่ แต่ว่า มันเหลืออยู่แค่นั้น ตามสูตรมันสิเหลืออยู่แค่6 3 6 4แค่นั้น
หกสามกับ
เหลืออยู่แค่สองหาง
63 64นี่น้ำหนักทอกันเลยแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นน้ำหนักเท่ากันเลยเพราะว่าเหลืออยู่ซ้ำนั้นเลย
อืม อืม
ประมวลออกมาทั้งเบิดเลยทั้งสูตรไอ้เลข ครบลางทั้งครบลางทั้ง บ่ครบทั้งอีหยังก็แล้วแต่ล่ะมันเหลืออยู่แค่นั้นเหลืออยู่แค่สองหาง63กับ64อันผู้ใดสิมัก61 62 65 67ไป68 69ไปก็แล้วแต่ล่ะ แต่ว่าอันคันเอาทั้งเบิดทั้งครบสูตรของมันสิเหลืออยู่แค่สองหางแค่นั้น คันหกมาก็คือ ได้เงิน
ค่ะ
คันหกว่ามาก็คือจบ
ค่ะ
กันหกบ่มากอะอันโตไปโตมัน
<laughs> ถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดคือรูดหกมันบ่ค่ะพระอาจารย์
แมน หกตัวเดียว
เน้นเน้นล่างกันบนคือเก่ามันบ่ค่ะ
เน้นล่างกันบนคือเก่า
อื
เพราะว่า
ม
ดูท่าอัน ชอบมาทั้งบนทั้งล่างตัวเดียวกัน ดูโหดเที่ยวนี้
แม่นค่ะ
ระยะนี้ก็ได้
งวดที่ผ่านมานี่ก็สองล่างสองบนงวดนั่นก็หกล่างหกบน
แม่น
คล้ายๆว่าเพิ่นล็อกไหมคะ
โอ้ยครับแม่น ข้าเจ้าก็ขายไอ้ดินคือกันเนาะรัฐบาลก็ได้ ข้าเจ้าก็เฮ็ด บ่แม่น ขายแต่เอกชนนี่รัฐบาลก็ขายใต้ดินคือกัน มันก็เลยข้าเจ้าก็เลยเฮ็ดตัวใดดังข้าเจ้าก็หนีคือกัน
ค่ะ
ตัวใดมันดังข้าเจ้าก็เฮ็ดหนีคือกัน ข้าเจ้าก็ เต็มคือกัน
แล้วโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ฝันดีบ่ค่ะ
อันบ่เต็มก็ลด หาลงจิ
พระอาจารย์โค้งสุดท้ายฝันอีกบ่
อันบ่ ฝัน
ค่ะ
บ่ฝันอีกเด้บ่ฝัน
ที่ว่าฝันรถ
บ่ฝัน
อัน FC เพิ่นคอมเมนต์มาถามว่าฝันว่ารถยางแตกรถยางแตกอัน
อัน มี อยู่มื้อนึง
<laughs> เพิ่นว่ารถยางแตกอันขอบล้อยางบางคนมันก็เว้าหลายเนาะ <laughs> บ่อยากไปเลขหลายตัวหนูก็บ่อยากเว้า
อัน
มี
มันสิหลายโต
ค่ะแล้วมีมื้อหนึ่ง
มันสิหลายโตมีมือหนึ่งอยู่พระอาจารย์ฝัน
ค่ะ
อันฝันนั่น ลุกขึ้นมา10 โมงนี่ล่ะพระอาจารย์
ค่ะ
เขียนหนังสือแล้วก็เลยเขาไป เอ็น ฝันว่าอัน เขาเขียน เลขอันผู้อื่นดอกบ่แม่นพระอาจารย์ อันจักผู้ใดพระอาจารย์ก็บ่ฮู้จัก เขาว่าเขาฟัง อยู่ในโทรศัพท์พระอาจารย์ก็ยืนอยู่ห่างๆ เขาว่าเขาฟังในโทรศัพท์ เขาเปิดโทรศัพท์ว่าเลขกำลังสิออกเลขกำลังสิออกพระอาจารย์ก็เลยมายืนฟังกันนี่ เขาได้ยินแต่เสียงหมู่เขานั่งอ้อมกันอยู่หั่น วุ่มกันรถเขาจะว่าออกตัวไหนก็เลยถาม เขาจะว่าออก67ปะนะว่า ห้วยสะดอก อันพระอาจารย์ ลุกแล่นออกจากห้อง แล่นออกจากห้องไปว่าแม่นเลขออกมือนี่แต่ว่าแม่นเลขออกมืออันช่วงมือฝันแหม
ค่ะ
ว่าแม่นเลขออกกำลังว่าสิไปหาซื้อเลขพุ่น
ค่ะ
แล้วเราไปเอ้าฝันตัวนี้วะ
อืมฝันสมจริง
โอ้ยฝันคือเป็นจริงนี่แหละ อัน ลูกออกมาจากห้องทั้งที่ว่า เพราะท่านตื่นแหม
ค่ะ
ว่าท่านตื่นลุกออกจากห้องมา บ่ได้แท้มันเจ้าของฝันออกมาแล้วอันบ่มีคนจะคนบ่น่ะฝันว่ามันงานเต็มวัดนี่ว่า
ค่ะ
งานมันเต็ม
พระอาจารย์เคยฝัน
คนมาเต็มวัด
เพิ่นบอกว่าเลขออก67เพิ่นบอกว่าบนหรือล่างค่ะพระอาจารย์
เพิ่นว่าเลขลางเด้เพิ่นฟังเลขลาง
อ๋อเลขล่างบ่ค่ะ
หมู่เพิ่นนั่งอ้อมกันอยู่นั่นเพิ่นฟัง
อ๋อเพิ่นบอกว่า67 ล่าง
เพิ่นว่าเลขลาง เพิ่นว่าเพิ่นนั่งอ้อมกันอยู่นั่นเขา พระอาจารย์ว่าได้ยินแต่โทรศัพท์เพิ่นว่าเลขกำสิออกก็เลยยืนฟังเขาเลยเด้
ค่ะ
ว่านี้ พอถ้านั่นล่ะเสียงบึ้มกันรถ อันก็เลยถามว่าออกตัวไหนล่ะว่าซั่นเขาว่า67นี่เขียนไว้อยู่นี่67พะนะว่า
อืม
อาจารย์ก็เลยออกจากห้องไปบัดที่ได้แท้เป็นเจ้าของนอนอยู่บ่ทันลุก
อืมอืม
ออกไปว่าคนเต็มเดินวัดแหมคนเต็มเดินวัด
ค่ะ
คนเต็มเดินพระเจ้ามีงาน อาจารย์ว่าสิไปซื้ออันว่าสิไปซื้อเลข ว่าสิไปซื้อเลขจังได๋มาเลขออกมื้อนี้มันสิทันเขาที่พะนะว่า
ค่ะฝันคือสมจริง
บัดที่ใดแท้มันฝันซั่นดอก
อืมเพิ่นว่าเลขออก 67 ล่าง
โอ้ยสนอกฝันใจสิมาฝันคักฝันแน่แท้ซั่นดอก แต่มันสิแม่นบ่แม่นดอกว่า
ค่ะพระอาจารย์เคยฝันว่าเลขออกบ่ค่ะ
โอ้แต่ก่อนน่ะมันแม่นอยู่เด้แต่ก่อนพระอาจารย์ฝันแม่นฝันว่าเลขออกยามใดก็ออกอยู่เด้
เคยฝัน บ่ค่ะ เดี๋ยวนี้บ่เคยฝันแม่นบ่ค่ะช่วงนี้บ่ยังบ่เคยฝัน
แม่น อันเดียวนี้ อันฝันว่าเลขออกนี่บ่ทันฝันจักเทื่อนะ
แต่ก่อนนี่แม่นแม่นบ่ค่ะ
บ่ทันฝัน หลายปีมาแล้วบ่ทันฝัน
หลายๆปีย้อนหลังเคยฝันว่ามันออกมันก็ออกแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นแม่น ฝันว่ามันออกนี่ออกแล้วเด้บ่ได้กลับเลย
อ้าว บ่ค่ะสรุปว่าโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ก็มีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะมีเลขสูตรนี่เน้นแค่2คู่63 64แล้วเลขฝันว่าเลขออกก็67หางเดียว
ฝันว่าเลขออก67ครั้งเดียวเขาว่าเลขลางว่าซ้ำว่าซั่น
ล่าง
เขาวางซั่น ใน พวกนางอ้อมอยู่หั่นเขาเว้า
ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
เขาก็เขียนไว้พร้อมแหม
FC สวัสดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรขอให้โชคโชคมันมันสู่ผู้สุขคน
สาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนาจะทวนอีกรอบนะคะเพิ่นให้โค้งสุดท้ายก็เน้นมา2คู่สำหรับเลขสูตรนะคะเพิ่นบอกว่า6ยังเป็นหลัก10วิ่ง6ลูด6นะคะ6หลัก10แต่ว่าเน้นล่างกันบนนะคะเพิ่นก็ให้มา2คู่6 3 6 4นะคะสำหรับความฝันว่าเลขออกนะคะมีคนฟังเลขอยู่ในโทรศัพท์ว่าเลขออกแล้วข้างล่าง6 7นะคะ สรุปว่าโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ก็ยังให้ซ้ำนี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนนทิยากาขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายนะคะ